โอ้ โอ้เห็นจอยผ่าพันข้อว่ามันอุ้มฟอร์จูน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พา
ได้แล้วเหรอโอ้ได้
ชมสวน <laughs> ลูกสาวหลานสาว มากลับบ้านมาเที่ยวปีใหม่พาหลานสาวเก็บหมากสีดาอยู่
โอ้โอ้เก่งจังเลย
หลานสาวหัวหยองหยองอ่ะ
หนักก็ทนเอาสิจ้า
หนักเหรอ
ชาวสวน มามามา
อุ้ย
มามาเร็วๆไม่หนักหรอกคนเก่งเนาะ
ทำไมใช้แรงงานเด็กอย่างนั้นนะ อู้เก่งจังเลย
หนักเหรอ
ช่วยตาเหรอ
ช่วยตา
อ่ะเก็บเก็บจะได้เอาไปให้ปู่
มามามา
อ่ะยกมาจะได้เอาไปให้ปู่เก็บไปฝากปู่เหรอ
มา อันนี้ได้ยังเนี้ยได้ยังเนี้ย
ฮะเก็บไปฝากใคร ปอจูน
ไปเก็บมาเขียวบู
ปอจูน ฟอร์จูเนอร์ เก็บไปฝากใครคะ
เก็บ ฝากใครคะไปฝาก
<laughs>
อันนี้ได้ยังเนี่ย
ยัง
ได้แล้ว
ยังยัง
ได้แล้วเนี่ย
เขียวอยู่
ได้แล้วเนี่ย
เขียวอยู่
เอาห้องมาทำไม
ออกจะได้แล้วใจ
ห้องห้อง
อีกอาทิตย์นึง
กะเพราไม่ใช่ห้องห้อง
กินหนึ่ง ได้แล้ว
ทำไม กะเพรา
มาช่วยตาหน่อย
พ่อไป
อันนี้ได้แล้ว
เขียว
เขายัง
เขียวอยู่
โอ้ย อ่ะ เก็บไป อ่ะ อ่ะ ไปฝากปู่กับพ่อ <laughs>
หน้าน้อย
หน้ายังไม่ล้าง หัวก็หยองหยอง
พอไป เดี๋ยวเยอะ เยอะละ
เก็บไป เก็บหมดเลย แล้วก็แบ่งไปขายน้ำจงไว้มันก็จะสุกเน่า
ไป ไป มีบุ้งไว้ใหญ่เนี่ย
อะไร
นี่เดี๋ยวอันนี้คือเบาขึ้นมาท่านใดเนี่ย เอ้า ใครยังไม่อาบน้ำฮัดเชยเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไป
จับนี้นี่เนาะ
จุดตรงนี้
จับดูทำไมอ่ะ
<laughs> ฉลาดแล้ว <laughs> ย่านนักฉลาดบ่จับหู
หนักหนักหนัก
<laughs>
โอ้ยหนักจังเลยตาหนัก
จะตามทันไหม
มันยังไม่หนักเลย
จูนไม่หนักเลย
เออ
<laughs> จูนไม่หนักเลย
เดี๋ยวมัน
จอยบางม่วงเบา จอยเห็นม่วงเบาไป
จะเสียหยาหัวแล้ว ตัดเอาดอก นี่นี่ต้นน้อยละ
เขาอยู่อันนี้
เห็น
อู้ยมะม่วงเบา จะเอาไปขายไหนเนี่ยมันดกจังเลย
จันเขาโลละเกือบร้อยเป็นร้อย
อืม
ขายให้ในเด้อสิส่งไปให้
เอาจัดเลยครับ
อันนี้มันเป็นแมงอันนี้เอาออกเลยเนาะ
เอาออกโลดมันเป็นแมง
ตัวนี้เต็มเลยเลย
แมงแบบใดนี่ดู
เอ้ยมามามาเก็บมาเก็บ
อืมพ่อเก็บแล้วตัวนั้นพ่อกินแล้ว
มาเก็บกัน
มันเป็นแต่ข้างนอกข้างในมันบ่เข้าดอก
มาเก็บกันเลย
ไหน ต้นที่ดาต้นนี้ตายติ
อ้าว เอาละผูมันอัน
เอาแม่ ช่วยตาใส่ตะกร้า
อ้าว เก่งจังเลย
อืออุ้ยโยนแห้งแต่ซ้ำเหมือนแล้ววะ
ต่ำสุหน่วยอ่ะมันย้อน
อ้าว
วางเบาๆสิคะวางเบาๆ เบาๆ นั่นแหละอืม
เอาแล้วอ่ะ
จนมันสิเน่าเหรอเดี๋ยวนี้
จะสิเน่าล่ะมันนั่นบ่ได้เก็บบ่มีเวลา
อ่ะ
แล่นขายแต่ของ อยาก
ได้แล้ว
ทุ่มเวลาใส่บักสีดา
ได้แล้ว
สองอันได้แล้ว
อยู่นี่ มันสุกจนเน่าเลยนี่
หล่นเลย
สองสามหน่วย
หล่นเลย หล่นเลยนะมันหล่นเลย
อะไรหล่น อะไรหล่น
อ่ะอ่ะ
ข้างหลัง
ใครทำหล่นโอ้ฝรั่งป่ะนะ ใครทำหล่น
ยาย
จ๋า
นี่
โอ้วางเบาๆแล้วโอ้ เบาๆ หนูวางเบาๆแล้ว
อืม
ต้นมะนาว
อืมวาง เบาๆนั่นแหละเฮ้ยเก่งจังเลย บักนาวว่าเป็นหน่วย
อ่ะ
ปลูกบักนาวสามปีบ่ได้กินหน่วย
ไม่มีอันนั้นไม่มี
เก็บไม่ได้ อ่ะนี่ไง
ได้แล้ว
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 อ่ะวางเบาๆนะ นั่นแหละอุ้ยเบาจังเลย ต้นนี้บ่ค่อยดกว่ะ ต้นพุ่นน่ะงากองอยู่ มองเบา
ยายอยู่นี่
ไหนดูอะไร โอ้วางเบาๆโอ้ เก่งมากเก่งมาก
ได้เลย
แต่ว่าต้นนี้ก็ดกคือกัน
นี่
จูนอยู่ช่วยตาเก็บฝรั่งไหม
ไร
จูน อยู่กับตาเนาะ
ไม่ต้องไปหาปู่แล้วเนาะอยู่กับตาเก็บฝรั่งเนาะ
ยังมาหาแล้ว
อ้าว
อ๋อ
อ้าว
ไปไปไปเก็บ
เอามันคือเขียวอยู่แต่กบทรงเขียว
จัก
มันเขียว
นี่สิ เดี๋ยว
ไฟมันเขียว
บอก บอกตาให้ดูดีๆมันเขียวอยู่
มันเขียว
อ่าดูดีๆตา
เขียวอยู่
เห็นไหมมันเขียว
จ้าจ้าจ้าดูแล้วจ้า
อืม เอาใส่ตะกร้าไว้เลยเด็ดแล้วต้องใส่ตะกร้า
อันนี้เขียวไปอ่ะ
อ่าอันนี้เขียวไป
ระวังมันย้อนผิด
โอ้ยเนาะหลานนี่หยังคือ
จูนมาเอากับแม่ได้แล้ว
สมะแจะแท้เนาะ สมะแจะแต่อันนี้เขียวไปว่าซั่น
อะไรกินแข็งแรง
ค่อยๆวางนะคะ
มันแข็งแรงค่ะ
โอเคกินแข็งแรง
อ๋อจูนแข็งแรงค่ะพ่อนะโอ้ยอยากมีไม้ให้เด้เนาะ โอ้แข็งแรงจริงๆด้วย อืม
เอาอีกแล้ว
เด็กอะไรแข็งแรงจริงเลยบอกบอกตายกตะกร้ามา
ตา
ตายกตะกร้าให้หนูหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
ข้างอย่างแล้ว
เออไม่ไหวแล้ววาสันมาโอ้ยตาย ไม่ไหวแล้ว
อ้าว
เออมาอะไร
ไหวไหว
เออ
มันเลยเลย
ได้หรอมั้ยไม่จะเอาไปขาย
มันมันเหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกตะกร้ามาให้
มาเองมาเองมาเองสิ
เดี๋ยวรอตากับแม่แหละ
เออเออตาตาหนัก ตาหนักจังเลย เออเออ
ในตะกร้า
ไม่มี
อ้าว
นี้เลยอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
สวยเลย
บอกให้ตาไปยกตะกร้ามามันเดินไกล
ไม่ ไม่
ไหว ไป
หมดแล้วแถวนี้ รู้ก่อนหนูเลยไงว่าในห่อเลย
คุณ
อยู่นี่
ดูแล้วค่ะดูแล้ว เอาวางเบาๆเบาเบาแล้ว โอ้ยเบากับเบาโพดโพมโน โพดโพบักโม่บักแตงไปเก็บช่วยตาวิ่งเลย
เอ๊ะอยู่อยู่
อันนี้ไม่ห่อ ลืมห่อ
อ๋อกินเลย
<laughs>
กินได้ปะล่ะ
จะไปกิน
อะไรอ่ะ
ไม่กินนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวฟันหักเดี๋ยวฟันหัก
ไม่กิน
ไป
ไม่กินนะ
หมดแล้ว เหลือต้นใหญ่
เอาไปใส่ตะกร้าไว้ ตะกร้าอยู่ไกลใช่ไหม
ต้นใหญ่กำลังเป็นดอก
ไม่กินนะ กินไม่ได้
มันเขียวมันเขียว
ชิมแล้วเนาะ กินแล้ว
ไปไปเดินตามตาไปนู่น
นั่นน้อยนั่นกับบ่หอ
อืมมันมันใหญ่ล่ะบ่ได้มาห่อ
นี่นะ
เด็ดถิ่มเลย นี่มูนี่มันผิวบ่สวยดอก แมงวันทองกินนี่เด้เฮ้ย นี่น่ะนั่นน่ะอ้นต้นอยู่ พุ่นน่ะหักงาลงพุ่นน่ะมันได้หมดแล้ว
โอ้ได้หมดเลย
ก็อยู่ไกลไปอ่ะ
อ๋อตะกร้าอยู่ไกลไปตาไปเอามาให้หน่อย
วิ่งแหละ
อืมวิ่งแหละโอ้จมแล้วพี่น้องเอ้ยวิ่งแหละพอนะ
อ้าว อ้าว
ตะกร้าอยู่ไกลไปแล้ววิ่งแหละ
โอ้ยตกหลุม <laughs>
ระวังล้มด้วย
ไม่ต้องวิ่งเดินเอา หอบไว้เอาหอบไว้
ไม่ไหวอ่ะ
หอบไว้
เอากองไว้ตรงนี้กองไว้ตรงนี้เดี๋ยวตาไปเอาตะกร้ามา
เอาฟ้ามา
จ้าจ้า
อืม เอากร้ามาเดี๋ยวหนูเก็บช่วย
ให้น้อย กินไม่เสร็จ
อ้าว
กล้ามา
โอ
เอาเนี่ย้
อืม
ลูกใหญ่เลย
เด็ดออกโลด
ไหนอ่ะ เอาก้ามา
ลูกใหญ่เลย
อืม
เอาก้า
เดี๋ยวทำเด็ด
เด็ดแล้ว
เอาก้า
โอ้ยจะคออยู่นะ
โอ้ยเด็ดโลด
อยากเอาก้ามา
เด็ดแล้วก็เด็ดแล้ว ฟังมา
เอาก้ามาเอาก้ามา
ห้ามเด็ดห้ามเด็ด
เอาก้ามา นั่งรอ นั่งรอตาเอาก้ามา เต้น เต้นรอตาหน่อย
เออ
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เอาเต้นดีๆ <laughs> มาแล้ว ตาเอาก้ามาแล้ว
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่มา
อ่ะ เก็บไป เก็บไป
ไม่น้อยแต่เป็น
มาตรงนี้
ออกดอก
มาตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่ามา
เดี๋ยวยายเก็บช่วย ตาดื้อ
ดูลูกนี้ลูกใหญ่จัง นี่ห่อไป เอาใส่ตะกร้า
อ้าวอ้าว
นี่ตะกร้าอยู่นี่
ได้
อ้าว
ไหว้ เบาๆค่ะ อันนี้ใส่ด้วย
อ้าว
โอ้ ได้ตะกร้าแล้ว อ่า อ่า โอ้ย เมื่อย <laughs>
แข็งแรงเลย
แข็งแรงเลย <laughs>
อ้าว
มันหนักเอ้ย
เอาอีกเร็วเอาอีกเร็ว
ได้ได้
ไม่เอาไม่เอาอันนั้นไม่ได้
ได้ ตอนนี้แล้ว
แมงสาบเพิ่งเขาไปได้ฉันได้หอย
ตอนนี้แล้ว
อะไร
ได้แล้ว โอ้ตัวนี้จนว่างาหัก
อ้าวแมงมุม
ไม่ได้เลย
เบิ่งแหน่มันบ่ดกเลยจ่อย มันบ่ด
ได้แล้ว
ก มันบ่พอสิได้
ต้นไม้ขึ้นบ่ดก
มันบ่มีน้ำ
ง่าหักเลยง่าหักเลย
ก็เบิ่งแหน่มันแห้งกะหลอนั่น เบิ่งแหน่ต้นใหญ่ใหญ่สิมาใช้น้ำหยดพอแต่แปะ
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้จริงๆด้วยโอ้เก่งจังเลย
นี่เขาได้ได้ปะเนี่ย
ยังไม่ได้เลยว่าซั่น
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เหมือนกัน
นี่ได้แล้วเนี่ยเอาไป ง่ามันหักแล้ว
อันนี้ได้ปะเนี่ย ได้เอา ห้องตาย
สนุกไหมคะ ฮะ
นี่
ดูค่ะ อ่ะ วางเบาๆอืม
นี่
เบามากเลย สุดยอด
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 สุดยอดฟอร์จูน
สุดยอด
โอ้ยตกใจหมา
ได้ยังเนี่ยได้แล้ว อ่ะ
ไม่ใช่
อ่ะ ไป
ไม่ใช่อะไรก็กะเพราเป็นหมา กะเพราไม่ใช่คน เต็มหมดดิพ่อโจรพอยัง
ไปแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว ตายกหนัก
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ตายกหนักใช่ไหม
ได้แล้วอ่ะ
อุ้ย <laughs>
ยัง
ไม่ได้เลย เลือกสุ่ม
นี่ก็ได้แล้วอ่ะ
หน่วยกำลังอันนี้บ่แห้งบ่ดก อุ้ย อุ้ย โอ้โห เก่งจังเลย อุ้ย
มันมันแบบนี้เลย
เออแบบนี้เลย โยนทำไมอ่ะ ทำไมไม่วางเบา
อ่ะ
อยากโดน
ๆ อยากโยน
ไป
โอ้เก่งจัง